สวัสดีค่ะ วันนี้แป้งจะพามา ดูซากุระที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนิกาตะนะคะ ไปดูด้วยกันเลยค่ะ
เราก็มาถึง Takada park แล้วนะคะ ก็ที่นี่ก็จะเป็นที่ชมซากุระที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดนิงาตะนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอโจเอสึจังหวัดนิงาตะนะคะ ที่นี่ก็จะมีซากุระ ราวๆ 4,000 กว่าต้นนะคะทุกคน
日曜日多分いっぱいいるね、人。สวยมากเลยนะคะทุกคน
ภายในนะคะก็จะมีของขายนะคะ มีของกินขายเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้ซากุระก็ เริ่มจะร่วงแล้วนะคะ ก็คงจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายแล้วนะคะ อาทิตย์หน้าก็คงจะหล่นหมดแล้วนะคะ
船。わー、so beautiful. 船行くの中までいらないよ。は多分船500円だって。行こう。やるの？เราก็เดินมาถึงสะพานแดงแล้วนะคะ ที่วัยรุ่นเขานิยมมาถ่ายรูปกันนะจ๊ะ お好み焼き。ゲームね。ティッシュと、なんだっけ。そうそう。お店いっぱいだ。違う。買うあともんこに食べる。うん。そこじゃない。歩くダメ。ああ、な、うん。あゆ、あゆ、あゆあるよ。ร้านขนมหวานนะคะช็อกโกบานาน่าค่ะ มีเยอะมากเลยทุกคน食べるかないらない。ああ、そこ写真綺麗よ。ここ。そこは人あるじゃん。ね。これ何？サンドイッチ、サンドイッチいっぱいだ。
ที่นี่ก็เป็นปราสาทนะคะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าไปดูข้างในนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ ข้างในก็จะมีพวกของ โบราณนะคะ มีพวกถ้วยชามสมัยก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีเสื้อเกราะนะคะ
มีไก่
น่าจะเป็นแบบ สมัยโบราณนะคะ เราก็ขึ้นมาถึงชั้น 3 แล้วนะคะ ข้างบนก็จะเห็นวิวของสวน Takada park ทั้งหมดนะคะ